ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็พบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงค่ะ ค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าได้ไป ขางัวกินข้าวกับผีว่าซั่นผีอยู่ในป่าเนาะค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของลุงแปงเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดกะไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ ค่ะไปค่ะไปฟังนำกัน สวัสดีค่ะลุงแปงสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีทุกคนส่งมางวน
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงแปงเนาะค่ะ เพิ่นมาเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงแปงพร้อมๆกันค่ะฝันจังไดค่ะ คุณลุง
มันยังว่าพันยางไปยางไปมาหอดคนละผีเพิ่นพากันไปซื้องัวมาขา
ค่ะ
เพิ่นเอาไปซื้องัวก่อนเพิ่นนะ งัวตัวละจักบาทแต่ว่างัวตัวละหนึ่งพัน สองร้อยบาทเพิ่นว่า
อืม
มากันมาขาเพิ่นว่ามามากินนำกันเด้อต้องกินนำกันเพิ่นว่าพากันนั่งจุ่มกัน
ค่ะ
ขางัวกินนะ
โอ
งัว้พันสองร้อยได้นี่เพิ่นว่า
ค่ะ
พากันกินจะลอยพากันอิ่มขนาดนี้พากันกินสามสี่คน
ค่ะ
บาดกินแล้วบาดนี่ปึ๊บ ม่วนจะหายไปทางไหนบ่นั่งนำกันบ่เห็นครับ
ม่วนกินน้ำกันนั่น
บ่เห็นเห็นหมอเดียวบาด หมอเดียวเพิ่นย่างเฮี้ยงก็ข่อยไปเลยบาดย่างไป
อ๋อ
เอาอีกสองร้อยได้เพิ่นว่า มันยังนำอีกอยู่เอาอีกสองร้อยเลยเพิ่นว่า
เอาเนื้อง่วนบ่เอาเงินอีก
เอาเงิน เอาเงินอีกยังสองร้อยดูแต่ทุกคนว่า
โอ้ ค่ะ
เอาอีกสองร้อยเพิ่นยังจังเพิ่นว่าเฮานี่เพิ่นว่า ม่วนบ่เห็นอะไรม่วนนะ
มีเบิด
เออหายไปเลยหมอ
เหลือสองคน
สองคนก็ข่อยหมอน่ะมันย่างไปออกหน้าข่อยไปสองร้อยเพิ่นน่ะ ย่างไปหน่อยเดียวเท่านั้นบ่เห็นจอด
เอา
ย่างไปไหนเบิด
ผู้ผู้ผู้อยู่สองคนนั่นย่างก็บ่เห็นบ่เห็นจักคนบัดนี้
บ่เห็นพ่อกับข่อยเห็นแต่ข่อยผู้เดียว
เห็นแต่เจ้าของผู้เดียว
เออหามันแนมหามันบ่เห็นจอดไปทางไหนออกจากกันหน่อยเดียว บ่เห็นจอดอ้าวหมอนี่ว่า
หายโต
จะหายหายแล้วบ่เห็นเลยนะ
แต่ว่าเห็น
อืม
บัดนี้ลุงว่าเป็นคนหรือเป็นผีเฮ็ดแนวนี้เป็น
ผีอะไรเนาะมึงกินนำกันอยู่แต่ว่าเฮาให้หมดต้องบ่เห็นหอนย่างนี้
โอ้
แต่หมอมานำกันก็ ย่างอยู่แล้วแต่ว่าแม่ไปบ่เห็นจอด มีมันถามแค่ไปทางไหน
แต่แต่ตอนแรกๆนั่นหลายคนอยู่แต่ว่าหายไปเบิดเหลือสองคน
เออกินแล้ววงเงี้ยกินเขากันกับเนื้องัวเนี่ยว่า
โอ้
พากันขางัวกินนะผีขางัวบัดกินกันเออไปกินของเขาบัด
ผีขางัว กินน้ำกันกับคน
กินกับเขาเออกินแล้วกินแล้วไป้ว่ากินอิ่มไผอิ่มมันว่า
โอ
นี่หมดบ่เห็นพอคนไปทางไหนหมดว่าคน
ค่ะ ผีกับคนกินข้าวน้ำกันจังซี่ได้เนาะ
เออเออบ้านนี้
โอ้
บ้านนี้เขาเขาเล่นลูกนี้ ว่ามันมีเห็นคนเขาก็ลูกนี้เขาย่างไปทาง ย่างไปไปหมอก็ย่างมาไปแหวกข้างๆวันนั้นได้เห็นหมอนั่น
หมอหมอที่เก่าหั่นบ่หมอที่อยู่นำกัน
หมออยู่ตรงกันนั่นล่ะเห็นหมอเดียว
อืม
เหมือนมาหอปึกอะอีกสองร้อยอีกสองร้อยเนาะอีกสองร้อยเนาะอันยังสองร้อยก็ว่า
เอาอีกเอาอีกสองร้อยเพิ่นว่า
เอออันยังสองร้อยเลยว่านะ เลย มันหายไปอีกหมอก็หาย
ก็หายไปอีก
หายกับตาเลยนะมันเห็นจอด
อื ม
เลยหูเมื่อที่ละกัน
ค่ะค่ะเลยหัวเมื่อ
อืมเลยเลยจะหายเลยกัน
บ้านนี้คุณลุงสิให้ตัวใด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองพันห้าสองพันสองร้อยนะ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์บ่
เออหนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
อืม
หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์
อืม
เป็นสี่บ่ค่ะ
หนึ่งหนึ่งพันสองร้อยนะ
หนึ่งหนึ่งพันเอา
<laughs>
หนึ่งสองหนึ่งศูนย์
หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์อะไรแบบมันจะแมน
หนึ่ง
ดำบักด
สองศูนย์สองตัวสีได้เนาะ
เออเออนะ
สีได้เนาะ
เออ บางเขาตามเขามามานั่งกลมมาอีกเขาก็ให้สองร้อยคือเก่าเขียน
เขาก็ให้สองร้อย
เขียนหน่อยอีกที่สองร้อยตัวนั้น
เขียนอีกสองร้อยเนาะ
เออมันยังถือ
อืม
มันจะเขาให้สองร้อย
เขาเขามาน้ำหลังเขาก็ว่าให้อีกสองร้อยพันวางสีบ่
เขาอีกสองร้อยเขาอีกสองร้อยเขา
อ๋อ
มันนำนะมันนำสองศูนย์ มันสองสองสองร้อยเนี่ยแหละสองร้อย
จังสีบ่ลุง
ตัวมันให้สามตัวมันให้สามตัวต้นอีก
ตัวนี้หนึ่งสองศูนย์ศูนย์
เออมันให้เลขสี่ตัวนะ
บานนี้สองร้อยนี่ก็สองศูนย์ศูนย์สีบ่
เออนี่แหละมันให้ทำนี่ มันอีกสองร้อยนะมันมาทำนะสองร้อย มาทำ
บาน บานนี้เพิ่นเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นหายตัวบ่มาเที่ยวสองนี่
บ่เห็นคือกันบ่เห็นคือกันเนี่ย
มาให้เรียกแล้วก็หนี้
มาหากันยางมันขางกันแนมกันเนี่ยไม่มาแนมกันบอกกันอีกสองร้อย
ยกมือขึ้นพร้อม
เอออีกสองร้อยนะ
อีกสองร้อย
มันมาเห็นจ่อยยังที่ไหนหมอนหายนะเฮ้ยไปผู้เดียวเลยบ้านเลยหูเมื่อบ้าน
บานนี้ลุงก็ไปคนเดียว
ก็ไปคนเดียวแล้วก็ย่างมาแล้วก็ย่างมาไปคนเดียวน้ำป่าน้ำดงไป
แต่ว่าขาง่วนนั่นขาอยู่ไส
ขานี่ดงในป่าคน
ขาอยู่ลงในป่า
กินในปงในป่าคนนี้กิน เป็นดงกใหม่ยังแซ่เป็นวงอยู่หันได้พากันนั่งกินในผมใหม่ เป็นยางนอนเขาซะ
บานนี้ผู้ชายบ่ค่ะ
ผู้ชายเบิด
ผู้ชายเบิดทุกคน
อืม
ใส่เสื้อผ้าบ่ลุง
บ่ใส่ผาเอาใส่แต่ผาเสือบ่ใส่เจ้าคน
โอ
ม่วน
้ บ่ใส่เสื้อใส่แต่ผ้า
บ่ใส่ใส่แต่ผายางนั่งอยู่นะนั่งกินกินบ่ได้คุยกันได้ก้มหน้ากินไผกินมันได้
ก้มหน้าไผ ก้มกินไผกินมัน
เออแต่ว่า ไม่มีแต่บอกคำเดียวแต่ว่า <coughs> ถือว่ามาหนึ่งพันสองร้อย
อื
นั่นน่ะขากินน้ำกันนั่นน่ะ
ม ค่ะ
เลยมันก็บอกแน่เลยบ่ได้คุยกันยังไง อ่าเลย กินอีแล้วก็นี่ไปนี่มันมันก็หายไปเลยจะไปตรงไหนมันเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้มาก็เห็นมันมามานํผู้หนึ่ง
ก็ยังมาเห็นอีกอยู่บ้านติ
เห็นหมอหนึ่งมัน อีกสองร้อยอีกสองร้อยมันล่ะ แน่ไปก็เห็นจ่อยมันอ้าว
แต่ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นตาย้านบ่
บ่เห็นมันมันเงยหน้าแน่กันเลย แต่ว่านั่งอยู่แต่เห็นอยู่เพราะบุปุ่มฝ่ายหน้ามัน
บ่แนมนะ เป็นเป็นแบบล่างๆสิบ่
บ่ล่างแล้วก็เห็นหน้าอยู่แต่ว่ามันหน้าคนดำๆนะมีคนดำๆหมด
เป็นหน้าดำๆมีแต่คนหน้าดำๆ
เออคนดำๆก็อยู่คนนะผู้ชายหมด้
โอ ผีได้แนวนี้เนาะ
ผีหมดแต่ว่ามันผีก็ยังหายไปเลยหายไปเลยนะ ที่มันได้คุยกันแล้วก็หายไปเลย เรื่องมันคันมันเน้นหายมันเน้นหายสองร้อยแล้วสองศูนย์ศูนย์นี่ที่มันเน้น
อันหนึ่งหนึ่งสองนี่มีบ่หนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์เอากันไว้จังซี่บ่
ตัวนี้ ตัวนี้เพราะว่ามันหนึ่งพันสองร้อยตัวนี้มันหายนะ มันซื้อมานะมันซื้อมามาเออหนึ่งพัน
อืม ตัวนี้บ่ หนึ่งพันสองร้อย
สองร้อยบาทเนาะ
บัดนี้ก็
ตัวนี้มันมันนำอีก
สองศูนย์ศูนย์
มันมันนำอีกสองร้อยอีก
เอาอีกสองร้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อีกสองร้อยมาอีกมันเอาตัวไถ่มามันเอาตัวสองร้อยมาให้อีก
ค่ะ
เพิ่มเหมือนใจตัวนี้
บ้านนี้ก็ฮู้เมื่อบ่ลุงบ่
เลยหูเมื่อ
อ๋อค่ะเรื่องราวความฝันของคุณลุงก็มีซ้ำนี่เนาะลุงเนาะ
มีซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าเขาว่า
ค่ะ
เลขศูนย์ศูนย์นี่มาออกงวดนี้บ่เขาว่านะ
เนาะให้เพิ่นตัดเด่นเนาะลุงเนาะ
มันตาเล่นตัดเป็นสองศูนย์ศูนย์นำ
ค่ะตัดเด่น
ตัวศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ไปสั่นนะศูนย์ศูนย์สองไปสั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้
ค่ะ
ครับเอามุนเอาเนาะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออสวัสดีทุกคนโชคมา
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะค่ะลุงแปงนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าผีไปซื้องัวมาคาเนาะค่ะ ลุงแปงนั่นก็ฝันว่าได้ไปกินข้าวกับผีค่ะ กินแล้วถามราคางัวเนาะค่ะราคางัวตัวละจักบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็ว่า ราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทเพิ่นว่าเนาะค่ะ กินแล้วก็หายหนีค่ะ พวกหมู่ก็หายหนีเบิด บ่ว่าไปไสบ่ฮู้จักว่าเพิ่นไปไสเนาะค่ะเฮิงเติบก็เห็นมาอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ยกมือขึ้นสองนิ้วว่าเอาอีกสองร้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางให้มาเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นก็หนึ่งสองศูนย์ค่ะ สองศูนย์ศูนย์ค่ะวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันนำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆไปกับความฝันของลุงแปงเนาะค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทาง ตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ